ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ฮอกวอตส์ใน Harry Potter part ที่2เย่ถึงเวลาแล้วเปิด quest อะไรเนี่ย ไปที่เป็นรูปนก แล้วก็มีไปกันแล้วกันเขาบอกเดี๋ยวเยี่ยมชม the common room เยี่ยมชม your common room โอเคนั้นไป common แปลว่าธรรมดา ธรรมดาใช่ ธรรมดาสุดๆ ธรรมดามากขนาดไหน ธรรมดาสุดๆ ธรรมดาสุดๆ ไปครับ skip เลยดีกว่า โอเค นี่คือ common room ดูดิ ห้องอย่างสวย ดีแล้วที่เลือกถูก ฮะ มีกบอ่ะ จะมีกบ มีกบ กำลังดูกบ เดี๋ยว ตรงนั้นคือไม้กวาดแล้วก็มีคนน่าจะลูกบอลใช่อ่ะคุยเลยดีกว่า โอเคครับ รอนเวย์ครับ เขาบอกว่าฉันมีความสุข โอเค โอเคนะเอา the house partner ไว้จัด just take to is or eat in มองไปทางนู้น แล้วก็มองไปทางอื่น ห้องดีอ่ะ ห้องดีกว่าห้องที่เหลืออีกอ่ะ อันนี้ บอกเลยว่าดี คนที่เลือกห้องนี้น่าจะดีกว่าอีก It's very true เอาหน้าโบ 3 year 3 เลย3 เดือน ใช่เขาคนมี I can't wait for see you have to hear to do you brother เขาโกรธเหรอครับ I bully in first year <laughs> หล่อน first year you be keep in after I what of you <sighs> บอท Frank Ronald in me to check my brother แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่ชายอ่ะ ไม่รู้มาทำโอเคครับ ผมจะเลือกคลาสอะไรก่อน เอาเป็นไฟโทไมโพเทอร์ดีกว่า แต่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรก่อน ไปเรียน speed class โอเคครับ Lucky Winnie ครับ With the potion first year party tomorrow โอเค เอ้า อุ้ยถ่ายรูปเฉย แป๊บนึงนะ โอเคครับ ตอนนี้เราจะไปเรียนวิชา น่าจะเป็นอะไร ผมไม่รู้วิชาของ Harry Potter นะ โอเค Clover Room เดี๋ยว Clover Room Clover Room เดี๋ยวนะ Classroom มานาดผม น่าจะเป็นวิชาเกี่ยวกับเรื่องแสงนะครับ Clover Room Clover Classroom Clover Classroom ใช่ไหม Clover Classroom เดี๋ยว ใช่ ห้องเกี่ยวกับเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละ อ่ะ เรียนเรื่องแสงก่อน แสงสว่างสำคัญมาก อยู่ในไหนก็อยู่ในนั้น เพราะถ้าไม่มีก็จะซวยไปด้วยไง โอเค Alright skip เลยดีกว่า